สวัสดีครับผมเซลล์อั๋นจาก AION ศรีนครินทร์นะครับ วันนี้พามาชมรถที่จอดอยู่เป็นรถโชว์นะครับสองคันก็คือจะมี Hardtech HT ครับทั้ง 2 รุ่นเลย มีทั้งประตูปีกนกและประตูธรรมดานะครับ คันนี้จะเป็นสีหายากครับ เป็นสี limited เป็นตัวปีกนกครับ เป็นสีแดงออกเชอร์รี่นิดนึง แล้วก็ข้างหลังจะเป็นสีดำครับ แล้วก็จะมี Y พัทจอดโชว์อยู่ 2 คันครับ แล้วก็มี V 1 คัน ที่จอดอยู่ตรงนี้ลูกค้าสามารถขึ้นมาชมรถตัวจริงที่โชว์รูมได้เลยนะครับ พร้อมทดลองขับได้เลยนะ มีทดลองขับให้ทุกรุ่นนะครับ ย้ำนะครับ ช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นเดียวกันกับมอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้เลย โปรโมชั่นดีมาก ถ้าลูกค้าไม่อยากเข้าไปที่มอเตอร์โชว์เพราะว่า รถติดอาจจะคนเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปลูกค้าก็สามารถโทรมาสอบถามได้ เข้ามาทดลองขับได้เลยครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นเดียวกันกับมอเตอร์โชว์ครับ ลูกค้าได้โปรโมชั่นเดียวกันแน่นอน มอเตอร์โชว์มีอะไรให้แล้วก็มีให้เท่ากันครับ แต่ว่าจะดีกว่าตรงที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะรถติดหรือว่าคนแน่นคนเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถนัดเข้ามาทดลองขับได้ชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมนะครับ ขอบคุณครับ